โชยแล้วครับทุกคน รูปเดิมเลยฟันเฟือง นะครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับวิ่งมาได้ ห้าร้อยกิโล เอ๊ะเป็นตั้งแต่ สองเที่ยวที่แล้ว วิ่งเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สอง เที่ยวแรกไปเชียงใหม่นะครับเที่ยวนี้ไปเชียงราย น้ำมันเกียร์ก็ถ่ายแล้วก็ยังโชว์อีกไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม ไม่หายนะครับอาการเดิม สงสัยต้องเช็คศูนย์แล้วนะครับ แต่พอบิดสวิตช์ดับเครื่องแล้วก็ออนใหม่ ก็หายไปเฉยๆไม่รู้เป็นอะไรนะครับใครรู้ก็ ช่วยเข้ามา แนะนำหน่อยนะครับผม รถรุ่นนี้ผมก็ไม่ได้ขับนานแล้วเนาะไม่เคยขับซะด้วยซ้ำนะครับ เบนซ์วิกเตอร์สองหกศูนย์นะครับสิบล้อเนาะ นี่ สัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะครับเพื่อน โอเคใครรู้เพื่อนคนไหนรู้ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม